วัดจะร้างขุนนางจะผยอง ฟังดูคล้ายสำนวนหรือสุภาษิตที่สะท้อนภาพสังคมในช่วงที่ผู้มีอำนาจ ลืมรากเหง้าทางจิตวิญญาณ หรือยุคที่ ความเลื่อมใสในศาสนาลดน้อยลง ขณะที่ชนชั้นปกครองกลับยิ่งทะนง หากผู้มีอำนาจไม่ยึดมั่นในธรรม ศาสนาก็จะถูกละเลย และบ้านเมืองจะอ่อนแอ เมื่อขุนนางหรือผู้นำเหิมเกริมขาดศีลธรรม ขณะเดียวกันประชาชนก็อาจหมดศรัทธา ทั้งต่อผู้นำและหลักธรรม เมื่อใดเสียงระฆัง วัดเงียบลง เมื่อใดที่ศีลธรรมกลายเป็นของเก่าเก็บ และเมื่อใดที่ผู้ปกครอง ลืมความพอดีของอำนาจ วัดจะร้างและขุนนางจะผยอง นี่ไม่ใช่เพียงถ้อยคำธรรมดา แต่มันคือ คำเตือนที่สะท้อนความจริงในประวัติศาสตร์ และอาจเกิดขึ้นซ้ำในอนาคต ในอดีต วัดคือศูนย์กลางของชุมชน ที่นั่น ไม่ใช่แค่สถานที่ปฏิบัติธรรม แต่มันคือโรงเรียน โรงพยาบาล ห้องประชุม และที่ พึ่งยามยากของชาวบ้าน พระคือครู คือที่ปรึกษา และผู้มีอำนาจในบ้านเมืองก็ต้องฟังเสียงธรรมเป็นหลัก แม้แต่กษัตริย์ไทยในอดีต ยังต้องบวชเรียนธรรม เพื่อฝึกตนก่อนปกครอง เพราะคนที่ไม่มีธรรม ก็ไม่ควรมีอำนาจเหนือชีวิตใคร แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไป วัดเริ่มเงียบ ผู้คนเริ่มไกลจากธรรม ธรรมะกลายเป็นคำเทศน์ในวันพระใหญ่ ที่ใครหลายคนไม่สนใจ ขณะที่ขุนนาง บางคนกลับยิ่งใหญ่เหนือคำสอน วางอำนาจเหมือนเป็นกรรมสิทธิ์ของตน เมื่อศีลธรรมไม่มีที่ยืน คนบางกลุ่มจึงไม่กลัวบาป ใช้ตำแหน่งเพื่อแสวงหาประโยชน์ ขณะที่ประชาชน ยังฝากชีวิตไว้กับโชคชะตา วัดจะร้าง ขุนนางจะผยอง คือสัญญาณเตือนว่า หากเราปล่อยให้จิตวิญญาณของสังคมหายไป ปล่อยให้ผู้มีอำนาจลอยตัวเหนือน้ำใจและความเมตตา วันหนึ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะไม่สามารถปกป้องเราได้อีก แต่ทุกอย่างยังเปลี่ยนได้ วัดจะไม่ร้าง หากเราพาลูกหลานกลับไปฟังธรรม ขุนนางจะไม่ผยอง หากเราสอนให้เขาเติบโตด้วยความอ่อนน้อม อำนาจที่มีต้องอิงกับเมตตา ไม่ใช่ความกลัว ศีลธรรมต้องมาก่อนตำแหน่ง และธรรมะต้องกลับมายืนกลางใจคนไทยอีกครั้ง บางทีการพัฒนาไม่ใช่แค่ตึกสูง หรือเศรษฐกิจโต แต่คือการที่คนในบ้านเมืองยังรู้จักคำว่าพอ ยังไหว้พระ ยังละอายต่อบาป และยังศรัทธาในความดี มากกว่าเงินตรา ฝากไว้ให้คิด เพราะบ้านเมืองที่ขาดศีลธรรม ไม่ต่างจากเรือที่ไร้หางเสือ ไม่ว่าฝีพายจะเก่งแค่ไหน ก็ไม่อาจหลีกพายุไปได้ตลอดกาล ธรรมะกับอำนาจ เมื่อใจต้องมาก่อนตำแหน่ง อำนาจเป็นเหมือนดาบสองคม ถ้าไร้ธรรมะ มันจะเชือดแม้แต่เจ้าของ นี่คือความจริงที่ประวัติศาสตร์ มนุษยชาติ ได้ย้ำเตือนซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่ว่าจะในสมัยพระเจ้าแผ่นดิน จักรพรรดิผู้นำการเมือง หรือแม้แต่ในครอบครัว เมื่อใดที่มีอำนาจ แต่ขาดธรรมะ เมื่อนั้นความยิ่งใหญ่ก็กลายเป็นเงามืด อำนาจคือความสามารถในการสั่ง การควบคุม การเปลี่ยนแปลง มันไม่จำเป็นต้องมาจากตำแหน่งใหญ่โต บางครั้งอำนาจแอบแฝงอยู่ในคำพูด ในเงินทอง หรือแม้แต่ในความเงียบที่มีอิทธิพลต่อคนอื่น แต่เมื่อเราใช้อำนาจเพื่อสนองความอยากส่วนตัว มันจะกัดกินทุกสิ่ง ความสัมพันธ์ ความเชื่อ และแม้แต่ตัวตนของเราเอง ธรรมะคือเข็มทิศของอำนาจ ธรรมะไม่ได้หมายถึงแค่การไปวัด ฟังเทศน์ หรือสวดมนต์ แต่มันคือความรู้เท่าทันในใจตน คือเมตตา คือความละอายต่อบาป คือการรู้จักพอ รู้จักถอย และรู้ว่าบางอย่างทำได้แต่ไม่ควรทำ หากอำนาจคือแรงขับเคลื่อน ธรรมะคือลูกเบรกที่คอยเตือนว่า อย่าลืมว่าข้างหน้ามีเหวอยู่ เมื่อธรรมะอยู่เหนืออำนาจ พระพุทธเจ้าไม่เคยปกครองใครด้วยอำนาจ แต่ทรงชนะใจคนด้วยธรรม จักรพรรดิอโศกใช้ดาบในสนามรบ จนเกิดการล้มตายจำนวนมาก แต่กลับเปลี่ยนมาใช้ธรรมะเป็นเครื่องมือแห่งสันติ ผลลัพธ์คือ อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่กว่าสมัยใด เพราะประชาชนศรัทธาไม่ใช่หวาดกลัว แต่เมื่ออำนาจไร้ธรรม เราจะเห็นภาพของผู้นำที่โอหัง ใช้อำนาจเพื่อครอบงำ ไม่ใช่เพื่อรับฟัง ใช้นโยบายเพื่อกำไร ไม่ใช่เพื่อชีวิตคน และคนเหล่านั้น แม้ยิ่งใหญ่ในวันหนึ่ง แต่สุดท้ายก็โดดเดี่ยว ถูกสาปส่ง หรือถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ด้วยคำว่าทรราช แล้วในชีวิตของเราล่ะ เราอาจไม่มีตำแหน่งใหญ่โต แต่เราอาจมีอำนาจในบทบาทบางอย่าง เป็นหัวหน้า เป็นครู เป็นพ่อแม่ เป็นคนมีชื่อเสียงในโซเชียล ทุกคนต่างมีอำนาจของตัวเอง คำถามก็คือ เราจะใช้อำนาจนั้นอย่างไร ใช้เพื่อความควบคุม เพื่อเข้าใจ เพื่อชี้นิ้ว หรือเพื่อยื่นมือ ใช้เพื่ออวดตน หรือเพื่อช่วยคนอื่น สังคมที่มีอำนาจอยู่ใต้ธรรมะ คือสังคมที่ผู้นำกลัวบาปมากกว่ากลัวตกเก้าอี้ คือสังคมที่ประชาชนมั่นใจว่าความดีจะไม่แพ้อำนาจ คือบ้านเมืองที่ผู้ใหญ่กล้าอ่อนน้อม และเด็กๆได้เรียนรู้ ความเมตตาไม่ใช่จุดอ่อน ธรรมะไม่ได้ห้ามใช้อำนาจ แต่สอนให้ใช้อำนาจอย่างมีธรรม คนมีอำนาจที่ไม่มีธรรมะ คืออันตรายต่อทุกคน แต่คนที่มีธรรมะจะใช้อำนาจอย่างรู้คุณค่า เพราะธรรมะคือพลังที่ยั่งยืนกว่า และอำนาจจะมีคุณค่าก็ต่อเมื่อใจเราสะอาดพอที่จะใช้มันอย่างไม่ทำร้ายใคร เงินอำนาจและการแสวงหา จุดหมายหรือกับดักชีวิต คนเราทุกวันนี้ทำงานเพื่อหาเงิน หาเงินเพื่อมีอำนาจ และใช้อำนาจเพื่อแสวงหาอะไรบางอย่าง แต่สิ่งนั้นคืออะไร คือความสุข หรือแค่ความว่างเปล่าที่แต่งตัวหรูหรา เงินของจำเป็นที่ไม่มีวันพอ ไม่มีใครปฏิเสธว่าเงินคือสิ่งจำเป็น เงินให้เราอิ่มท้อง มีบ้าน มียา มีการศึกษา แต่เมื่อใดที่เงิน กลายเป็นเป้าหมาย แทนที่จะเป็นเครื่องมือ เมื่อนั้นชีวิตก็เริ่มเบี่ยงเบน หลายคนหาเงินจนลืมหายใจ ลืมกิน ลืมครอบครัว ลืมความหมายของคำว่าอยู่ดี และที่น่าเศร้าคือ เงิน อาจเติมกระเป๋าเราได้ แต่บางทีมันเจาะ รูที่หัวใจ เราไปพร้อมกัน อำนาจ แรงดึงดูดที่ซ่อนอันตราย เมื่อมีเงิน อำนาจก็มักจะตามมา อำนาจให้เราเหนือคนอื่น ให้สิทธิ์ในการสั่ง ได้เสียงในที่ประชุม หรือแม้กระทั่ง ได้ข้ามเส้นของความถูกต้อง แต่หากไม่มีธรรมะ อำนาจจะกลายเป็นเครื่องมือบดขยี้ ไม่ใช่ปกป้อง เป็นเครื่องมือล่อลวง ไม่ใช่พัฒนา และประวัติศาสตร์ก็เต็มไปด้วยคนที่มีอำนาจ แต่จบลงด้วยการล่มสลาย การแสวงหา วิ่งไปข้างหน้า จนลืมหันกลับมาดูใจ คนเราวิ่งแสวงหาตลอดเวลา แสวงหาความสำเร็จ แสวงหาชื่อเสียง แสวงหาตำแหน่ง แสวงหาคนยอมรับ แต่ไม่เคยถามตัวเองเลยว่า แล้วเมื่อได้มาแล้ว เราจะหยุดไหม คนส่วนใหญ่ไม่หยุด เพราะพอได้สิ่งหนึ่ง ก็เกิดความอยากอีก และนั่นแหละ คือกับดัก ความทุกข์ไม่ได้อยู่ที่ยังไม่มี แต่อยู่ที่ไม่เคยพอ พระพุทธเจ้าทรงสละทุกอย่าง ทั้งเงิน อำนาจ และความสุขในพระราชวัง เพราะเห็นว่าการแสวงหาภายนอก ไม่เคยทำให้จิตสงบ การเข้าใจตนเอง การดับตัณหาต่างหาก คืออิสรภาพที่แท้จริง ผู้มีน้อยแต่พอใจสุขกว่า ผู้มีมากแต่ไม่รู้พอ ยิ่งได้ยิ่งเหนื่อย ชีวิตที่สมดุล ใช้เงินเป็น ไม่ให้เงินใช้ เงินดี ถ้าใช้มันช่วยให้ชีวิตเรา มีเวลาให้คนละที่เรารัก อำนาจดี ถ้าใช้มัน เพื่อยกคนอื่นให้สูงขึ้น ไม่ใช่กดเขาให้ต่ำลง การแสวงหา ดี ถ้าเรารู้ว่า สิ่งที่ควรแสวง คือคุณค่าภายใน ไม่ใช่ภาพลักษณ์ภายนอก เงินคือเครื่องมือ อำนาจคือบททดสอบ การแสวงหาคือเส้นทางที่ไม่มีวันจบ เว้นแต่ว่าเราจะหยุดถามตัวเองว่า ทั้งหมดนี้เพื่ออะไร หากคำตอบคือ เพื่อคนที่เรารัก เพื่อความสงบภายใน เพื่อไม่เบียดเบียนใคร นั่นคือการแสวงหาที่คุ้มค่า เราควรใช้เงิน ไม่ใช่ให้เงินใช้เรา ควรใช้อำนาจอย่างมีเมตตา ไม่ใช่ด้วยความเมามัว และควรแสวงหา สิ่งที่เติมใจ ไม่ใช่แค่เติมบัญชี อำนาจเงินเข้าครอบงำใจเริ่มบอด ในโลกทุกวันนี้ เงินไม่ใช่แค่กระดาษ แต่มันคืออำนาจที่สามารถเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นผู้มีบารมี แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เปลี่ยนคนดีให้กลายเป็นคนบอดไปต่อหน้าต่อตา บอดต่อความถูกผิด บอดต่อเสียงของคนรอบข้าง บอดแม้แต่ต่อความรู้สึกผิดในใจตัวเอง เพราะเมื่ออำนาจเงินเข้าสิงใจ ศีลธรรมจะค่อยๆถอยห่าง เมตตาจะถูกมองว่าอ่อนแอ ความละอายจะถูกเย้ยว่าขี้แพ้ คำพูดหนึ่งที่เจ็บที่สุดในยุคนี้คือ ทำไมต้องซื่อสัตย์ ในเมื่อโกงแล้วได้เงินเยอะกว่า เพราะคนจำนวนมากเริ่มเชื่อว่า ความดีไม่ช่วยให้รวย ทั้งที่ความดีอาจจะไม่ทำให้รวยเร็ว แต่มันทำให้เรานอนหลับสบาย โดยไม่ต้องหลบตาใคร เงินไม่ผิด แต่อำนาจจากเงินพาเราไปไหน ถ้าใช้เพื่อยกคนอื่นให้สูงขึ้น มันคือพลัง แต่ถ้าใช้เพื่อเหยียบคนอื่นให้ต่ำลง มันคือพิษ เราจะเห็นคนที่เคยยิ้มแย้ม กลายเป็นคนเย็นชา คนที่เคยช่วยเหลือ กลายเป็นคนเฉยเมย เพียงเพราะหัวใจถูกซื้อไปทีละนิด ด้วยสิ่งที่เรียกว่าผลประโยชน์ ทางเดียวที่ใจไม่บอด คือมีสติรู้เท่าทัน สติจะเตือนว่า เราใช้อำนาจเงินเพื่ออะไร เพื่อแค่โกย หรือเพื่อสร้าง และธรรมะจะคอยบอกว่า ความสำเร็จที่แท้ไม่ได้วัดที่จำนวนศูนย์ในบัญชี แต่วัดที่จำนวนรอยยิ้มที่เราทำให้คนอื่นมีได้ โดยไม่เสียตัวตน เงินเป็นสิ่งที่ดี ถ้าใจเรายังควบคุมมันได้ แต่อันตรายที่สุด คือเมื่อเราคิดว่าเราคุมมันอยู่ ทั้งที่จริง เรากำลังกลายเป็นทาสของมัน ถ้าคุณกำลังวิ่งตามอะไรบางอย่างอยู่ อย่าลืมหันกลับมาดูว่า หัวใจยังอยู่กับคุณหรือเปล่า เพราะไม่มีเงินก้อนไหน ที่ซื้อหัวใจที่หล่นหายไปได้